สวย
เริ่มต้นไหมสองนาทีครึ่ง
เริ่ม
วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมคุณแม่ที่โรงพยาบาล
ไม่มีอะไร
ก็เลยได้พิจารณาสังขารของเราไปด้วยของแม่ไปด้วยในขณะเดียวกัน
อืม
เพราะว่าสัตว์โลก ที่เกิดมาต้องเป็นอย่างนี้ทุกทุกตน
อืม
ทุกตนก็คือทั้งสัตว์ทั้งมนุษย์ทั้งเทวดามารพรหม อ่าก็คือเรียกสัตว์ทั้งหมด เนี่ย ขันธ์ห้าของเราเนี่ย เขาบอกว่ามันไม่เที่ยงไม่ใช่เขาหรอก คือพระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่เที่ยงคำว่าไม่เที่ยงคือไม่คงที่ คือมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเพราะว่า จากที่ หนังหนังเอ่อเต่งตึงก็เหี่ยวย่นลงไปก็เรียกว่ามันเป็นอนัตตา มันไม่มีตัวตนที่จะบังคับบัญชาให้มันเป็นไปตามสภาพเดิมได้เรียกว่ามันเป็นทุกข์ ทุกข์นี่มันดันให้เรา ดันให้เราแก่ดันให้เราเจ็บดันให้เราตายเป็นทุกขสัจจะ เราต้องพิจารณาคนไข้เนี่ยให้เห็นในทุกข์ คือให้เป็นเจริญวิปัสสนากรรมฐานไปเลยให้รู้ในทุกข์รู้ในเหตุให้เกิดทุกข์รู้ การดับทุกข์ก็คือนิพพาน
อืม
นิพพานทำไมต้องเรียกว่าดับทุกข์เพราะว่าพระพุทธเจ้าไปปรินิพพานแล้วไม่มีคำว่าเกิดอีกเพราะมีเกิดก็ต้องมีตาย นิพพานไม่มีการตายและไม่มีการเกิด คำว่านิพพานเป็นวาระสุดท้ายของจิตพระอรหันต์เท่านั้น คำว่าที่เขาบอกว่ามี พระพุทธเจ้ามาจุติคำว่าจุติก็ผิดแล้ว ก็ผิดแล้วเพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้จุมาจุติมาตายจุตินั่นแปลว่าตายนะแต่เขาพูดผิดว่าเป็นเกิด คือมาปฏิสนธิ ถึงได้เรียกว่าเกิดจุติแปลว่าตายแต่เขาพูดกลับกันในชาวโลกเราตามหลักอภิธรรมแล้วจุติแปลว่าตายปฏิสนธิแปลว่าเกิด เขาที่เขาบอกว่ามีพระพุทธเจ้ากลับชาติมาจุติเป็นเด็กชายคนนี้คนนั้นไม่ได้ระบุนะคะนั่นไม่ถูกไม่ถูกมากๆเลยค่ะ เพราะว่า คำว่าพระพุทธเจ้า คือคนที่เป็นพระพุทธเจ้าคือบุคคลนั้น ไปนิพพานแล้วเข้านิพพานแล้วไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีก เพราะว่าไม่มีการเกิดการตายจะมาแต่ที่ไหนพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ ถ้ามีการเกิดเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละมีการตายเพราะมันมีกิเลสอยู่ต้องทำให้เกิดพระพุทธเจ้าหมดกิเลสแล้วตายแล้วไม่ต้องเกิดอีก อย่าอย่าพากันพูดผิดเลยที่ในใน YouTube อ่ะผิดมากเลยบอกบางคนบอกว่าต้องจบปริญญาเก้าประโยคถึงจะมาสอนคนอื่นได้ไม่ใช่ค่ะ ปริญญาธรรมเก้าประโยคเพียงแต่ แปล ภาษาบาลีให้เรารู้ว่า แปลไทยว่าอย่างนี้อย่างนั้นเฉยๆ แต่ถ้าไม่เรียนพระอภิธรรมปิฎกบุคคลนั้นก็ได้แค่บาลี ถ้าท่านปฏิบัติ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็ ก็ต้องมาเรียน อภิธรรมปิฎกต่อนะคะ ถึงจะรู้เรื่องการปฏิบัติอีก อันนี้ก็อยากจะบอก มีคนบอกว่าให้พูดบ้าง แต่เราก็ไม่กล้าพูด บอกว่า อาจารย์พูดบ้าง ที่เรียนพระไตรปิฎกมาว่ายังไง ก็มันผิดทั้งหมดอะที่เขาพูดกันมาน่ะ ก็คืออย่างนี้แหละ คนก็เชื่อ เชื่อโดยไม่มีหลักที่ว่าจะจับตรงไหนเป็นหลัก จับพระไตรปิฎกอย่างเดียวค่ะ เรียนพระบาลีก็แค่แปลพระไตรปิฎกเฉยๆ เอ้ย แปล แปลภาษาบาลีเป็นไทยเฉยๆ แต่เวลาเรียนจบเก้าประโยคแล้วต้องเรียนพระอภิธรรมปิฎก เหมือนที่เขาเรียนอยู่วัดมหาธาตุนั่นแหละค่ะ ของจริง นั่นของจริงเลย
สรุป
ค่ะ
สรุป
ค่ะ
ที่บอกผม
อันนี้เรามาพิจารณาสังขารของแม่เราให้เห็นความทุกข์ใน
สรุป
ใน ในการเวียนว่ายตายเกิด เราก็ได้เบื่อหน่าย ให้เราเบื่อหน่าย ในเมื่อเบื่อหน่ายแล้วต้องคลายกำหนัด คือความยินดีไหม ต้องคลาย คลายความยินดีที่จะเกิดอีก เมื่อเบื่อหน่ายแล้วต้องคลายกำหนัดความยินดีในรูปนามขันธ์ห้าที่จะมีต่อไปอีกชาติต่อไป เราไม่อยาก ถ้าไม่อยากเกิดต้องเจริญวิปัสสนา คือเจริญไตรลักษณ์อย่างเดียวค่ะ อนิจจังทุกขังอนัตตาค่ะ
สรุป
อย่างอื่นออกวัฏฏะไม่ได้ สมมติว่าบางคนก็ไปเจริญสมถะก่อน ค่อยเจริญวิปัสสนาอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่ามันช้า ถ้าเอาทางลัดก็คือเจริญวิปัสสนาไปเลย ให้เกิดเบื่อหน่ายคลายกำหนัดความยินดีในรูปนามขันธ์ห้าไปเลย แล้วก็ จะมีส่วนที่จะได้ปรินิพพานในอนาคตชาติของเราเหมือนกัน ถ้าเราทำทุกทบทุกภพทุกชาติไป อันนี้คือเจริญ